ให้เนี่ยไหนดูนี่ทำงานคนเดียวเลี้ยงลูกเป็นทยงอัจฉริดแม่ผ่านมามองเลยอ่ะยิ้มบอ,อกเก็บให้ดีนะเศษอ่ะเศษเมื่อกี้ล่วงปะยิ้มออกทีทีเลยขยับก่อนใส่พามาดี ก็ล็อกนี้อ,อนนี้อ,อนนี้โอเคมาแล้วเนื้อสวยมากเลยอ่ะนี่ค่ะเวลาพอบอกให้ฟังเห็นไหมคะคะเนี่ยถ้าบังเกิดยังไม่ผ่านการชำแหละเอาไฟก็มนยังไม่ผ่านการชำแหละหรือเปิดหีบแล้วข้าจะไม่ปนเนีย่ยดูเนื้อนะคะ เนื้อสวยมากเลยพี่พอ,อต้องถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เลยที่ต้องตัดแล้วก็เปิดให้เห็นกันชะะัดก็ขอแสดงความยินดีเอากล้องมาดูใกล้ๆเลยค่ะเนี่ยค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่จองนะคะพอเราเปิดแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้หกร้อยหรือยี่ 45องค์แล้วนะคะคุณดูเนื้อนะคะนี่ปอยดูเนื้อนะเนี่ยพระสวยงามมากนะคะดูพระเก่านี่เห็นไหมคะเก่าละมวนสารความเรียกว่าสง่างามขององค์พระเห็นไหมฮะดีใจด้วยค่ะหวังไม่เปียกกับที่รอคอยปีนี้เสียนเปรียกร้อยอยู่แล้วสวยงามไหมสวยสวยมากนะ ว่าเป็นพระที่งดงามอีกผีดหนึ่งแล้วเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่สวยในลักษณะของความกองแห้งทรงคุณค่ามากนะขอะแสดงความยินดีด้วยค่ะ